สวัสดีครับ สวัสดียามมื้อเช้าของวันที่ สิบห้า ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะครับเนาะครับเนาะกลับมาเจอกับคนทำเกษตรตามใจเนาะครับเนาะทำได้ทุกอย่างตามเจ้าของถนัดเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็สิมาเล่าให้ลูกๆหลานๆหรือว่าเพื่อนๆ ฟังเนาะครับเนาะสำหรับ การให้ ปุ๋ยเกล็ดนะครับนี่ข้าวมะลิร้อยห้าที่ผมตัดสามครั้งนะครับนะ นี่ครับ รอดรอดการล่มนะครับอืมน่าสิรอดอยู่นะครับเนาะผมว่า หลังจากวันที่ยี่สิบนะครับถ้าบ่เจอนะครับ เจอพายุนะครับเนาะ หน้าทางน้ำต้องเฮ็ดจังซี่แหละครับถ้าเฮาบ่เฮ็ดเนี่ยก็มันล่มใส่น้ำอยู่แล้วครับแต่ว่าในโฮมนี่มันก็เป็นระเบียบของเขามันต้องล่มอยู่แน่เนาะครับเนาะ ก็มีหนอนซ่อนใบบังล่ะครับ เฮาก็คอยเฮ็ดไปนะครับ <coughs> เดี๋ยวสิมาเล่าให้ฟังนะครับว่า ปุ๋ยเกล็ดนะครับนะ ปุ๋ยเกล็ดเนี่ยครับเนี่ย ตัวนี้คือเป็นกองเก่าซื่อหรอกครับผมพ่นแตงผมก็เอามา เก็บไว้เพื่องามใส่มันสะดวกนะครับนะ ตัวนี้ก็เป็นยาหนอนซ่อนใบนะครับก็สังเกตผมสิใส่แต่สลากสีน้ำเงินนะครับตัวนี้กลุ่มสาม สาม เอ นะครับ มันโมมินโมเหม็นนะครับ สาม เอ เนี่ยมันสิโมเหม็นนะครับเพราะผมเป็นภูมิแพ้เนี่ยตอนนี้ก็ใส่ผ้าปิดจมูกอยู่ครับอือ ก็ช่วงนี้มันเป็นน้ำล่าน้ำค้างฉันเฮาสิใส่อ่าพวก แม่นโคเซฟเลยกันเลยก็ได้นะครับแต่ว่า ผมเฮ็ดตามของผมเฮ็ดนี่คือเขามัน มันเป็นเขาหยอดนะครับตัดบ่อยแล้วแสงลมมันเป่าแล้วมันแห้งไวนะครับน้ำล่าน้ำค้างมันบ่ค่อยเกิดนะ ผมก็เลยบ่ใส่ ผมก็เลยใส่แต่สารจับใบนะครับเนี่ยสารจับใบ สารจับใบ ห้าซีซีตัวนี้ก็ใส่ร้อยกรัมครับอืมหนอนซ่อนใบถ้าเฮาไปเห็น หมองห่มนะครับเนี่ยหมองห่มยังสั่น เหลือก็ว่าผมที่สีด สีดรอบรอบรอบเมื่อใดลมวิววิวเนี่ยนะครับเนาะ ผมก็ซีเว้นไว้ในโฮมก่อนนะครับบัดนี้ ก็ว่าเหลือน้อยเดียวน้ำ ผมจังสิเก็บว่าเอา สารกลุ่ม สาม เอ นี่ใส่นะครับใส่แล้วผมจัง มาสีดตรงโฮมนะครับบ่ได้ผสมแบบพ่นทั่วแปลงนะครับนั่นมันเป็นการสิ้นเปลืองนะครับซึ่งนอนซ่อนใบส่วนมาก สังเกตเขาเห็นมันอยู่ในโฮมล่ะครับอืม เพราะว่าเขาสิไข่เพราะว่าแม่พันธุ์เนี่ยเขาหูอยู่แล้วว่าลูกเขาเกิดมาเนี่ยมันจะได้กินของอาหารที่มันอ่อนอยู่ในเย็นนะครับนะ หม่องได้เย็นๆเขาสังเกตบางแล้วเขาอยู่ภูมิศาสตร์เขาหูแหละครับก็ โรคพืชเนาะครับเนาะ ก็ไทยเบิ่งนะครับเดี๋ยวมันเป็นห่วงแบบใดก็จังคอยเบิ่งนะครับเนาะแต่ว่าผมเฮ็ดมานี่ผมว่ามันดีกว่าล่มใส่น้ำนะครับ เขายอดนี่ เขาว่านมันก็ดีครับถ้าว่านห่างได้ปัญหามันคือเฮา control มือเฮาบ่ได้นะครับอืม กะถ้าถ้ามื้อใดลมๆจังซี่สีดนี่เฮาสิสีดรอบไว้เลยนะครับรอบยางอ้อมคันคันหน้านะครับ แต่มื้อปีใดมันบ่ลมมาง่ายนี่ผมสิต่อนะครับต่อสายผมก็มีสองสายนะครับสายอีกเส้นหนึ่งบัดนี้ผมสิมัดใส่ไม้สาวนะครับ มัดใส่ไม้สาว <laughs> มัดใส่ไม้สาวนะครับ มัดใส่ไม้สาวนี่ผมสีดครั้งแรกนี่ผมหูแล้วมันล่มแล้วครับนี่ ไปเขาติ้งวิววิวกินกาแฟแล้วเฮาก็มาอยู่เหนือลมเฮาสีดพ่นยกสูงๆไปเลย ถึงบ้างบ่ถึงบ้างก็สร้างมันนะครับเพราะว่าดีกว่าเฮาบ่เฮ็ดหยังเลยนะครับเพราะว่าเฮ็ดนานี่มันหน้าปีนะครับ ปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่งเฮาก็ เอาแห้งหรือว่าเอา เพิ่มแป้งเนี่ยจังน้อยไม่ได้มีน้ำหนักนะครับเนาะดีแต่เฮาอยู่ซื่อๆนะครับ <coughs> ก็เล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับว่าการให้ครั้งแรกก็นี่แหละครับ เขาเริ่มประมาณซ้ำนี้นะครับให้ครั้งแรกเรื่องของผมนะตามสเต็ปของผมนะครับครั้งแรก ครั้งแรกนะครับ ครั้งที่สองถ้าได้เลิกสะดวกก็คือหลังจากใส่น้ำนมตากดอกได้นะครับตากเกสรดอกแล้วคือ เขาใส่น้ำนมเขานวมเลยนะครับ น้ำนี่ผมเอาออกเป็นเดือนกับบ่บ่บกดอกครับมันเป็นหน้าทางน้ำขึ้นเราแล้วครับนี่มันใส่หยังบ่ได้เด้ครับใส่มันก็คือการสูญเปล่านะครับ เขาเฮาบ่พอได้กินจังซี่นะครับมันไหลหนีน้ำน้ำหมดนะครับ พิสูจน์มาแล้วนะครับเพราะว่าหน้าแพง จังซี่นะครับแต่ถ้าเงินในกระเป๋าหลายก็บ่เป็นหยังครับถ้าบ่ขีดบ่เขียนไว้ใส่ทิ้งไปทิ้งไปปีนึงก็เฮ็ดแบบนึงไปเรื่อยๆมันก็สิมีการขาดทุนนะครับ พืชนี่มันเป็นพืชที่ <laughs> พืชล้มลุกเฮาก็เฮ็ดซ้ำๆซากๆนะครับแต่ วิถีชีวิตของคนแต่ละคนมันคิดบ่คือกันเนาะครับเนาะ เฮาบ่แม่นมนุษย์เงินเดือนนะครับนะ เฮาเฮาเฮ็ดให้มีตาเหลือเพื่อเอา เนื้อมันน้ำมันเขาเอิ้นนะครับเนาะผู้โบราณเพิ่นว่าคนกินเลี้ยงช้างต้องกินขี้ช้างนะครับเนาะ ก็ต้องแปลเอาให้ได้นะครับเนาะ ถ่ายเบิ่งไปรอบๆนะครับนี่ผมได้ สามสี่ ถังแล้วล่ะครับนี่มันมัน หมดแล้วครับนี่นี่คือก็สิบ่ได้พ่นให้เบิ่งนะครับ เพราะว่าเสียงเครื่องนี่มันต้องเร่งเร่งนะครับเพราะว่า เราต้องการให้มันไปไกลนะครับเราต้องเร่งนะครับเนาะ นี่ทุกปีนี่ หน้าแปลงนี่เนี่ยสองงานนี่ผมปลูกแตงโมนะครับผมใส่กล่องมากาสิไว้เนี่ยเนาะครับเนาะ ผมปลูกแตงโมมันสิมักมีหนอนกอนะครับมักมักมีหนอนกอ มันก็งามเกินนะครับผมจำเป็นต้องตัดนะครับเนาะเพื่อ ให้มันอยู่เมตรยี่สิบหรือประมาณเมตรสามสิบอย่าให้สูงนะครับ ถ้าเขาพันดูไบนี่เฮา เฮาลำบากแหละครับประเทศดูไบนี่ <laughs> เออพระยาทักษิณเรายังบ่ไปอยู่เลยครับ <laughs> เรายังบินกลับมาเลย <laughs> เขาไม่รีลอยหาเนี่ยเขาอวดต้นนะครับเนี่ยต้องเฮาต้องเข้าใจแหละครับมันอวดต้นนะครับ พืชอ่อนแออวดต้นมันต้องเจอการล้มอยู่แล้วครับอืม เฮาต้องเข้าใจนะครับเป็นหยังเพิ่น ยังพัฒนา พันธุกรรมศูนย์พันธุ์เขานะครับเพื่อจะให้เขาต้นเตี้ยแหล้วครับ ถ้าเตี้ยได้ดีครับเฮ็ด control ให้ได้อยู่ประมาณจักเมตรยี่สิบนี่ครับ อืมเดือนตุลานี่ กันยานี่ผมยังบอกผมทำทำคลิปตัดให้เบิ่งนี่ เป็นหยังผมยังตัดสามครั้งนะครับแต่ผู้ใดเบิ่งคลิปก็สิเข้าใจนะครับแต่ว่าถ้าเฮาตัดบ่มีสเต็ปมันสิเจอแมลงเลยครับอืม ตัดเจอไส้อ่อนก็สิเจอเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาล แล้วก็สิเจอหนอนซ่อนใบหนอนกอมันก็เจอบ้างแต่ว่า ประโยชน์ที่เฮาได้ก็คือมันหนึ่งมันสิบ่ล่มใส่น้ำนะครับอืม นี่เล่าถึง หน้าทางน้ำนะครับเออถ้ามันน้ำบ่แม่นทางน้ำผ่านมันก็โอเคครับถ้ามันบ่สูงบ่ เฮา control ปุ๋ยไนโตรเจนให้ได้มันก็บ่สูงล้มดอกครับล้มมันก็บ่ใส่น้ำนะครับนะแต่ว่าน้ำมันเป็นทางน้ำติดคลองจังซี่นะครับนะผมก็เล่าให้ ผู้ที่ยังเจอปัญหานะครับพวกที่เอาน้ำออกบ่ได้ต้องตัดได้ครับอืม ตัดก็เบิ่งในคลิปนั่นแหละครับผมตัดจริงๆนะแต่ผมเพจมาจะ ล่องบ่ได้ล่องเป็นหาหกไร่ดอกครับเริ่มแรกมา ก็เกี่ยวออกจากห่มก่อนล่ะครับล่องคอยเฮ็ดไป จนว่าอากาศตัดเป็นสิบกว่าไร่แล้วครับอืมถ้าต้องเบิ่งพืชเป็นหลักได้ล่ะครับบ่แม่นคือจากตัดก็สิตัด <laughs> อ่าก็ถ่ายเบิ่งแล้วครับเนาะ เช้านี้ก็ขอหยุดวิดีโอได้เพียงส่ำนี้นะครับสำหรับโค้งสุดท้ายสำหรับเฮาสิใส่ปุ๋ยใส่หยังบ่ได้ดอกครับบัดนี้อย่าไปใส่มันเลย ปีหน้าจังค่อยเฮ็ดแบบใหม่ไปเรื่อยนะครับเนาะ ก็ให้ปุ๋ยนี่ล่ะให้ปุ๋ยทางใบครับอืม ไอ้ปุ๋ยเร่งต้นเร่งหยังผมฉีดว่าเมกมาสามครั้งแล้วได้นี่ครับนี่เออที่ว่าบ่ได้ใส่ปุ๋ยนี่ผมฉีดสามครั้งแล้วได้ว่าเมกครับ ก็หมดไป สองร้อยเก้าสิบนะครับ ฉีดสามครั้งอืมนี่แหละก็ได้ความงามแบบนี้แหละครับแล้วไทยเบิ่งแต่เขาปีนี้มันอยากตาย ตายแรงนะครับอืมตายแรงตายแรง ก็ยังดีอยู่ครับได้มาแบบนี้นะครับแก้ได้ แก้ได้นะครับอืม มันบ่แม่นภาพ เอ ไอ นะครับ ถ้าเฮา ไอ้ตามในโซเชียลเดี๋ยวท่านก็สิเจอ เอ ไอ คนทุกคนก็เริ่มเข้าใจแล้วครับ เอ ไอ ปัญญาประดิษฐ์ของมนุษย์นะครับ ปัญญาประดิษฐ์นะครับ เฮ็ดให้สวยเฮ็ดให้งามเฮ็ดได้ทุกอย่างครับ แต่ว่ามันก็ขัดจากความเป็นจริงนะครับ มันขัดจากความเป็นจริงครับกับระบบนิเวศนะครับเนาะ ขอหยุดวิดีโอได้ก่อนครับเนาะเพราะว่า สีพ่นอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็สิเก็บเก็บเลย <laughs> ล่ะก็เจอกันอีกรอบนึงก็เป็นปุ๋ย ไอ้ใส่น้ำนมนะครับกับปุ๋ยตัวเก่านี่แหละครับซื้อมาในราคาสองร้อยกว่าบาทนะครับนี่สี่ได้สิบเจ็ดไร่แล้วครับนี่สองร้อยกว่าบาทนะครับใส่ร้อยกรัมนะครับ เพราะว่าบ่ได้เดินทั่วแปลงนะครับเดินอ้อมเอาล่ม เบิ่งล่มอย่างเดียวนะครับอืม ก็หยุด วิดีโอก่อนนะครับเนาะครับสวัสดีครับ